บกเสนอ บอกรักขับขี่ปลอดภัยด้วยทุนคนไทย
กรมการขนส่งทางบกดำเนินการตามนโยบายรัฐบาลให้ติดตั้ง จี พี เอส Tracking ในรถโดยสารสาธารณะทุกประเภท ตั้งแต่ ยี่สิบห้า มกราคมปีที่แล้ว และให้ติดตั้งครบทุกคันภายในสิ้นปีนี้ และได้มีประกาศเพิ่มให้รถตู้โดยสารกรุงเทพต่างจังหวัดทุกเส้นทาง ต้องติดตั้ง จี พี เอส Tracking ให้แล้วเสร็จภายใน สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ เพื่อความปลอดภัยตามนโยบายเร่งด่วนของกระทรวงคมนาคม ติดตามได้ในสาระน่ารู้หนึ่งนาทีกับกปทครับ
รถตู้โดยสารสาธารณะกรุงเทพและต่างจังหวัดต้องติดตั้ง จี พี เอส Tracking ให้ครบทุกคันภายใน สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ หากรถคันใดครบรอบภาษีก่อนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ต้องติดตั้ง จี พี เอส ให้แล้วเสร็จก่อนเข้ารับการตรวจสภาพและชำระภาษีประจำปี โดยระบบ จี พี เอส จะเชื่อมโยงข้อมูลการเดินรถแบบเรียลไทม์ออนไลน์ แสดงผลข้อมูลของรถ เช่นเดียวกันกับข้อมูลที่แสดงผลในศูนย์บริหารจัดการเดินรถด้วยระบบ จี พี เอส ของกรมการขนส่งทางบก และศูนย์ จี พี เอส ขนส่งจังหวัดทั่วประเทศ ประชาชนทั่วไปสามารถกำกับควบคุมและร่วมติดตามการเดินรถแบบเรียลไทม์ผ่านแอปพลิเคชัน ดี แอล ที จี พี เอส ทางโทรศัพท์มือถือได้ทุกคน โดยสามารถแจ้งเรื่องร้องเรียนทุกกรณี ทั้งการใช้ความเร็ว การให้บริการที่ผิดกฎหมาย ขับรถประมาทหวาดเสียวหรือมีพฤติกรรมเสี่ยงอุบัติเหตุ
กรมการขนส่งทางบก Every day for everyone ทุกๆวันเพื่อทุกคน ด้วยความปรารถนาดีจากกปทกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก